ความเดิมตอนที่แล้ว
เทพับนั่งไงอึ๊บโดนเองด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเองโดนเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนเองด้วยเนาะ คือผมรีบไปไง เดี๋ยวผมติดตัวติด แรคคูนติดในไม้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
เอาต้นต้นรถเป็นอะไรอะต้น ทำไมรถติดอยู่ตรงนี้ต้นรถแดงขับมาชนไอ้สิ่งกีดขวางที่พังแล้วก็เอียงตกถนนมาแล้วก็ลุงก็ทำหน้าอืมวันนี้สบายดีพักก่อนแล้วกันนะ จับพวงมาลัยแน่นแล้วก็ขับไปไหนไม่ได้นะผมดีเหลือเกินโอเคเดี๋ยวขยับล้อรัวๆนะโอเคขอให้เจ้าโชคดีนะครับผมโอ้โหข้างหลังนี่ไฟไหม้ background นี่แบบอย่างกับไมเคิลเบย์มาเองนะผมอลังดีก็โอเคเอานะครับเสียงกราฟเพราะว่าผม newzkung กับน้องแรคคูนตัวนี้เองนะครับผมกับเกม Wanted Raccoon เองเช่นเคยนะครับผมได้เวลา part สี่ที่จะเป็น part แก้บั๊กแล้วก็ไปต่อที่เราติดค้างเขาแล้วนั่นเองนะผมที่ตรงเนี้ยแจ็คมีปัญหาตัวละครค้างรวมถึงกังหันลมทำไม่ได้เองนะผมเดี๋ยวดูว่าทำได้จริงหรือเปล่ารอบนี้มาลุยต่อแจ็คตอนนี้หวังว่าแต่ที่ได้แบบเป็นไปจะได้จริงนะผมอันนี้คาดหวังมากๆเพราะเราเล่นมาประมาณสี่รอบแล้วนะผม เอามาอุ้ยนี่ข้างขวาโอ้ ของข้างขวาเพิ่มนะโอเคไม่มีแค่แบบเป็นอันเดียวนะโอเค ทุกอย่างมีเต็มกล่องเลย ไว้พวกเราช่วยและคุณโอสวได้เมื่อไหร่ก็จัดการกล่องพวกนี้แล้วกันนะ โอเคตรงนี้จะมีแบบแปลนแล้วก็มีตัว มอเตอร์ไฟฟ้ากับบางอย่างนะโอเคเก็บอุ้ย โอเคขวาจะขึ้นเป็นเนี่ยบิวโหมดขึ้นมาโอ้ เป็นฟันเฟืองขึ้นมานะผมเนี่ยแบบแปลน มีโอ้มีฟังก์ชันของแบบแบ่งส่วนๆนะผมมีรูปเบอร์เกอร์รูปอิฐปูในนะผมฟันเฟืองรูปเหมือนเศษแก้วแล้วก็บางอย่างนะโอเคคอมพิวเตอร์อะไรนี้ผมว่านะผมโอ้แบ่งส่วนๆด้วยโอเคต้องเอาของที่เรามีเคลียร์ <laughs> มีของล้นเหลือเกินอาหารนี่คือแบบเอาวางไหนก็ได้มงหมอนนะใครไปใช้ที่หลังนะผมครีมก็เดี๋ยวครีมต้องใช้ป่าวะ ไม่แล้วมั้งไม่ตรงนี้น่าจะได้มั้งไม่รู้เหมือนกันมัน มันไม่รู้ตอนนี้ของมันไม่ค่อยมีที่แล้วดูดิลอยเป็นกับฟิวชั่นครีมกับไอ้หมอนได้อย่างลงตัวนะผม อ่ะเอามามาเอาแบบแปลนพวกนี้มามอเตอร์มอเตอร์ได้นะโอเคเขาบอกให้เอา resource วันนี้ไปในคอนเทนเนอร์แล้วก็สร้างตัว wind generator เองนะผมโอเคคอนเทนเนอร์นี่คือหมายถึงไอ้รถนั้นป้าหรือไม่ไม่ค่อยชัวร์เดี๋ยวเขาดูนะกด B ทีนึงนะผมนี่ไง อ๋อเรามีวัตถุดิบต่างไงก็คือใช้ตัวปั่นปั่นเฟืองหนึ่งกับอิฐไม่รู้เท่าไหร่กันแน่นอนมันมีทับหนึ่งข้างหลังนะผม อาจจะสองร้อยปะหรือหนึ่งพันคือน่าจะหมดที่เรามีเป็นตัวเลขข้างหน้าปะ ไม่รู้เอาเนี่ยเนี่ยกดสร้างแล้วโอเคเนี่ยเราทำการสร้างอ่าตัวกังหันลมไปปั่นไฟได้นะผมน่าจะต้องสร้างแถวๆตรงนั้นปะ จุดตั้งผมไม่ค่อยมั่นใจผมไม่ได้สอนขนาดนั้นนะโอเคแต่เขาบอกให้เอาไอ้ตัวที่เราได้มาให้กดวิวนะของทางขวาแหละถูกแล้วนะผมน่าจะใช่ตรงเนี้ยอ่ะเราสร้างให้ใกล้กันนะผมให้ชัวร์ <laughs> จะไม่ต้องเผื่อลากเชือกอะไรนะผมด้วยอ่ะทำการปึ๊บออกมาเรียบร้อยอู้กังหันมาอย่างปาฏิหาริย์นะโอเค แต่ก็ที่เหลือก็ไปดูโอเคของรถเพิ่มเติมแน่นอนอืมอันนี้คือสร้างมาเฉยก่อนใช่ไหมมีเหมือนคล้ายๆที่ปีนด้วยเนี่ยตรงเนี้ยเกาะได้ปะถ้าเราปีนไป <laughs> ไม่ได้ทะลุทะลุเฉยเลย กังหันทะลุได้อ่าโอเคอาจจะเผื่อไว้เผื่อเราตั้งขวางจะได้ว่าไม่ขวางการเดินไงก็เลยทะลุได้แน่นอน ช่างเถอะอามาก็บอกไปต่อตรงที่รถบัสแน่นอนนั่นแหละตรงนี้เราเห็นว่าประตูไฟฟ้าเปิดได้น่าจะช่วยปั่นพลังงานนั้นด้วยคิดว่าหนม <laughs> ไม่รู้ว่าความเชื่อมโยงไม่ชัวร์กันนะมันเป็นแบบ หลบไฟฟ้ากับผ่านน่าจะเป็นระบบไฟฟ้าแบบไฟฟ้านะผมคือส่งผ่านอากาศได้แน่นอน <laughs> อย่างไฮโซโอเค ตอนนี้ประตูน่าใช้กันได้แล้วนะ ดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างอ่ะได้ครับโอเค ถูถูถูแล้วก็วับไปนะโอเครอบนี้จะ ไม่มีปัญหาแล้วเนาะนี่ไงแจ็คอยู่ด้วยนะโอเคคุยกับแจ็คได้แล้วก็สภาพก็คือเหมือนตอนที่เราเห็นเขาแล้วที่บั๊กนะผมก็หวังว่าจะคุยได้ตอนนี้จริงแล้วก็มีอะไรต่อคืบหน้านะผมแล้วกันนี่ได้แล้วโอเคที่นี่มันเละมากเลยอ่ะได้เวลาช่วยเพื่อนเธอแล้วนะรู้เปล่าปลดปล่อยและคุณอาวุโสโดยที่ต้องเคลียร์ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ โอเคเขาบอกให้เคลียร์ที่นี่ก่อนเคลียร์ไงครับเนี่ยโอเคนี่ภารกิจของเราการช่วยเหลือและคุณแก่นะผม old friend ก็คือน่าจะใช่ปะเพื่อนเก่าเพื่อนแก่คือเพื่อนที่แก่แล้วนั่นเองน่าจะใช่นะผมจะมุ่งหน้าไปผัดสเก็ตจะได้เร็วๆนะผมแล้วก็เดี๋ยวดูว่ามันจะถ้าเกิดช่วยแล้วอาจจะแบบว่าเป็นคนช่วยเคลียร์ที่นี่ช่วยคุมงานเราเองเพิ่มกว่านี้ก็ว่าไปนะผม นะตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้างนะผมด้วยเพราะสเต็ปอาจจะว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะผมก็เดี๋ยวดูเนี่ยนี่ไง ใกล้ๆโอ้ใกล้ๆจริงนะผมอยู่ใกล้จากจุดที่เราหนีมาแล้วก็แหละขับไปขับมาวนๆไปนะผมมันก็เลยที่เลยไม่ห่างกันมากโอ้ มีรถคันนึงด้วยโอ้ โหมีรถโอเค มาด้วย มีคนเยอะเลยเนี่ยต้องหาทางเข้าอื่นนะ โอเคเข้าทางด้านหน้าไม่ได้นะผมด้านหน้ามีคนขับรถมาข้างหน้าขวางไว้เลยปิดประตูกันไว้ตำรวจเดินกันเพ่นพ่านมากมายโอเคต้องเข้าด้านหลังเราเนี่ยจะมีเรื่องหมาไงที่เราเคยเจอหมาข้างหลังเนี่ยอาจจะบทบาทก็ได้นะโอเค ฮึม ใช่ไหมมันไปฝั่งขวาป่ะหรือเข้าหน้าต่างหรือเข้าหลังคานะ <laughs> ไม่แน่ใจประตูหลังมีปะน่าจะมีนะผมจำได้ว่ามีอยู่ โอเค เนี่ยฝั่งขวานะโอเคโอเคโอเคน้องหมาไม่ทำอะไรเนาะหมาไหนวะนู่นโอเคไกลๆอยู่นะผม อ่านี่ไงประตูหลังอยู่นี่นะครับผมตำรวจก็ยังมีอยู่เต็มเลย นั่งไงโจ ลุงโจโดนลากไปแล้ว ลุงใส่แว่นนั่ง <laughs> รอการช่วยเหลืออยู่โอ้คุมแบกของเนื้อมีกล่องมีกล่องด้วยโอเค rescue mission นะผมโอเคโอเคโอเคต้องต้องปลดล็อก หาจุดโอเคไขปลดล็อกประตูได้อ่าทางนี้ทางออกหลังนะผม เราต้องโอเคเดี๋ยวดู เกือบแล้วโอเคข้างบนเหมือนจะมีธนเพลิงอยู่ด้วยโอเค ก็คือจะมีคนเอาประตูฝั่งขวามันล็อกไว้เผื่ออ๋อภารกิจนี้แน่นอนอืม โอเคเป็นห้องเก็บของมีน้องมีนะมีคนแบกไปไปมา ไม่ใช่แบกโจนะโจไปไปแล้วนะผมเป็นคนอื่นแทนโอเคโอเคโอเคตอนนี้ไปไปข้างหน้าตอนนี้มีออร่าโอเคกล้องเปิดโอเคตอนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันมาเรื่อยๆโอเค รู้สึกจะมีตัวนั่นนะผมมีตัวคนรวมเขาออกเรื่อยๆนะผมเพราะงั้นเราต้องทำการ ไปปิดกล้องก่อนอันหนึ่งนะผมจะได้แอบเนียนได้เดี๋ยวค่อยดูทีว่าจะไงต่อนะผมแล้วกันเอาอะภารกิจเก่าที่เดิมนะผมตื่นเต้นตื่นเต้นฮึบอ่ะ สับคันโยกโอเคนี่ไงพวกเขาพาลุงตัวไปไหนกันแน่เนี่ย เอาล่ะพวกแกเสร็จแน่กล้องตอนนี้ไม่ทำงานแล้ว โอเค ทีนี้ต้องเหลือต้อง stealth นะผมมีกล่องที่เราไอ้นั่นมีปะกล่องที่เราไว้ stealth อะเหมือนจะไม่มีด้วยโอ้โหเดี๋ยวได้เอามีหยุดด้วย เขาหยุดเป็นช่วงๆเลยนะ อืมห้องนี้มีอะไรพิเศษปะ เห็นแต่ออร่าของนะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคอ่าซ่อนก่อนโอเคโอเคโอเค ไม่รู้ไม่รู้รู้อ๋อโอเคโอเคโอเคมันจะมีคนไปมาเรื่อยๆนะโอเคอู้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปพึ่งโอเคโอเคกดน้ำอ๋อไม่เห็นเหรอจริงอะ <laughs> ไม่เห็นเฉยเลยโอเคโอเคโอเคผมต้องค่อยๆ stealth กันนะโอเคโอเคโอเคเป็นภารกิจ stealth mission ของแท้นะตอนนี้แล้วคือจริงจังและกว่าเดิมที่เคยเป็นนะโอเคโอเคโอเคผมจะกินกันนะผมว่าเขาจะไม่เข้าตอนนี้เข้ามาก็น่าจะหลังประตูนะน่าจะเนียนอยู่ มีอาหารโอเคมีในออร่าโอเคเห็นไหมมีคนเดินผ่าน โอเคโอเคไม่ใช่คนที่เข้ามาตรงนี้โอเคมีคนแบกกล่องเฉยนะผมเดี๋ยวแวะเอาอาหารกันนะผมจะได้มีของฟาร์มหรือก็ไม่ของปลานิดนึงอ่า หลายอย่างด้วยกันโอเคโอ้ยมามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาไม่เห็นมั้ยไม่น่าเห็นไม่หมุนหมุนตัวนิดนึงด้วยหมุนตัวแต่ไม่เห็นโอเคยังไม่เห็นเรา <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าเนียนไม่เนียนนะโอเคมีเดี๋ยวนะมันเขาดันเดี๋ยวนะเขาดันเพื่อนไปเหรอเขาดันเพื่อนไปด้วยเดี๋ยว เพื่อนบอกว่าใจเย็นพี่โอ้เดี๋ยวตัวละครเหมือนจะตัวตัวละครมันขยับแปลกๆด้วย โอเคอีกการแบบว่าบั๊กเพื่อนด้วยนะหมอคือเขาสร้างนี่ไงสร้างห้องน้ำไว้อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเลยเลยด่าเห็นดิโอ้ยกำลังวิเคราะห์ห้องน้ำพอดีไปกลับกลับมาเห็นมาเนี่ยมันไว <laughs> ไวจังวะ กำลังเห็นความกาวตัวละครโอ้โหแล้ว มันจุด <laughs> จุด checkpoint มันไกลจังวะโอเคไม่เป็นไร ได้แหละผมว่าหรือถ้าเกิดเราเข้าด้านหน้าในตอนนี้ได้ปะ <laughs> โกงเลยเนี่ยเพราะมันโอเคแต่มันมีคนข้างหน้านี่ไงอ๋อแต่ถ้าเกิดเราอย่างนี้ได้ปะเราปาของเนี่ยเออเราเราใช้วิธี advance หน่อย <laughs> เราใช้วิธีสุดโกงคือเรามันนี่โอเคผมทำการปานะผมก็คืออย่างเงี้ยปาใส่หัวเนี่ยสาวคนนั้นที่เคยโดนปาก็ต้องเนี่ยโอ้เดี๋ยวเห็นเฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันเห็นเฉยอันหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคโอเคปึ๊บนั่นแหละเออเรียบร้อยอ่ะมัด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 เออต้องอย่างงี้ใครเขาใช้วิธี
Nice.
stealth กันไม่มี โอเคปล่อยไว้เชือกไม่มีแล้วตอนนี้เข้าทางนี้เลยครับผมใครเข้าข้างหลังกันไม่มีแล้วเข้าข้างหน้าเร็วกว่าเยอะ เทพเทพเทพโอเคมาแล้วเรียบร้อยจุดนี้เนี่ยอ่าได้เลยแล้วตอนนี้ก็ตำรวจอุ้ยยังไงห้องนั้นอ๋อห้อง นั่นปะห้องที่เราเห็นเนี่ยโอ้ โอ้ยมีห้องห้องน้ำเปิดเถอะ อ๋อเราเปิดนะ <laughs> ผมเปิดได้โอเคผมกดเปิดโอเคโอเคอยู่ห้องนี้นะผมเพื่อนอยู่ห้องนี้ เพื่อนเก่าเพื่อนนี่ไงน้องมาอยู่บนเตียงทำอะไรน้องหมายถึง ไม่ได้ทำอะไรน้องทำอะไรเอ่อลูกพี่เราต้องช่วยเขาได้นะโอเคก็ต้องอัดหัวเนาะโอเคหันหลังเนี้ยอึ๊บไปเรียบร้อย โอโจว่าจะได้เจอเธอนะแต่ผมว่ามันบังเนี่ย ฉันเริ่มคิดแล้วว่าจะจบแค่นี้นะเนี่ยจะไม่รอดแล้วอ่ะ โอเคมาลุงโจมาวิ่งวิ่งโกยครับโกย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 อุ้ยใครเห็นเอาอันนี้เอาล้มเองโอ้ ลุงโจใช้พลังอำนาจมือนะผมปะมือขึ้นมาแล้วล้มเลยโอเคเก่งมากเลยต้องการเวลาในการปลดล็อกประตูนะเนี่ยเอ้า มีคนเยอะเลยนะตรงเนี้ยต้องหยุดเขาไว้ได้ก่อนนะโอเคโอเคโอเคมันเอ้า ตำรวจมาจับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะกำลัง cutscene อยู่พอได้แล้ว cutscene อยู่แล้วเราจบจับดับด้านนี้คืออะไร อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ งง <laughs> ผมงงเลย โอเคคือ มันงอกมาตรง cutscene แล้วแล้วผมกำลังอ่านเนื้อเรื่องอยู่แล้วมันก็ จับผมได้แล้วเรียบร้อย อย่างวะ เอ๊ะหรือเราไปผ่านทางหน้าเลยเลยบั๊กเหรอหรือยังไง ก็บอกให้ใช้บางอย่างมันข้างไอ้สอนไม่สอนแน่นอนประเด็น อ่ะลองดูซิข้างหน้าตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่ <laughs> เปิดประตูดีครับเปิดเปิดไม่ได้ตอนนี้แล้วสมมติล็อกเฉยเลยเนาะ <laughs> เร็วตีลุงแล้ว ปู่โจของเราโอเคหลังได้มาผมก็พยายามที่จะไม่ทำอะไรเกินเลยที่แบบว่าไม่ควรทำนะผมงั้นอาจจะมีบั๊กได้ผมก็นั่นแหละที่ <laughs> เราเจอมาทั้งหมดก็คือมันก็คือบั๊กที่แบบเสี่ยงเกมค้างเกมต่อไม่ได้นะผมต้องพยายามเลี่ยงแต่ผมก็ <laughs> ซนนะผมเรียกว่าซนเหมือนแรคคูนแล้วกันนะโอเคก็มีนิดหน่อยนะนิดหน่อยผมก็จะยังได้อยู่ <laughs> เนาะก็เสียวๆกันจะแบบไปต่อไม่ได้แต่นั่นแหละมันต้องมีกลับกลับกันบ้างในสถานะที่โอ้โหเนี่ย ต้องปลดล็อกตั้งแต่นี้เลยแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะไอ้นั่นนะตัวละครน่าจะ โดนเคลียร์บ้างแล้วเนาะ ใช่ไหมเนี่ยตำรวจหายไปแล้วโอเคเหมือนอีเวนต์มันมันคืบหน้าไงทำให้ทำให้พื้นที่ในเกมมันเปลี่ยนไปนะโอเคเปิดได้ปะ ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค แล้วทำไมตำรวจเขายืนค้างกันล่ะเฮ้ย ไม่ได้ดิครับไม่ได้ ใครยิงข้างกันไม่มีเอางงเพื่อนเพื่อนล้มงง <laughs> ล้มคู่กันล้มคู่ไป อย่านะครับอย่านะตื่นนะตื่นมันไม่ดีนะไม่ตื่นไม่ดีนะ <laughs> ไอเทมเราก็ไม่ค่อยมีด้วยโอเคโอเคโอเคสาวในคนนั้นโอเคตรงนี้กดอ๋อเนี่ยเคลียร์กล่องอ๋อล้มกล่องไว้ไว้ ยื้อเวลาเนี่ยโอเคโอเคโอเค อ๋อเนี่ยประตูเปิด <laughs> ก็มาตีกล่องตามภารกิจโอเคโอเคโอเค แล้วก็อุ้ยประตูรถเปิดได้โอเคอ้าถอยรถชนประตูโอ้โหนี่ไงขวางไม่ให้เขาออกอ๋อ โจนี่เก่งนะเนี่ยฉลาดมากเลยโอเคแล้วก็อะไรอะ มีมันดอกบางอย่างด้วยด้วยกุญแจรถเหรอ <laughs> ลุงโจนี่คือสีตัวแม่เป็นตัวสีขาวแน่นอนว่ากุญแจรถโอเค เนี่ยดูดิเอ้ยถือปืนปืนเหรอเดี๋ยวลุงโจ ปู่โจ โหดมากปู่ถือปืนเลยนะโอ้ my god ใครมาก็ยิงล่านะโอเค ระวังเออยิงเลยยิงสิยิงนั่นแหละโอ้นี่ก็สอยเรียบร้อยโอ้ปืนไฟฟ้าว่ะ โอ้แล้วสายชะสายยาวมาก ท่านผู้อาวุโสโจนี่ทั้งเทพเหลือเกินนะระวังรถระวังรถท่านท่านนอนรถโอ้โหท่านท่านนอนรถด้วยท่าน ท่านไม่กลัวเลยท่านท่าน ท่านฉันเกรงขามมากเลยนะโอเคสมเป็นไอ้คุณที่อยู่มานานแสนนาน ดูความนั่งเขาเขาจะโอเค สีเขานวลมากแน่นอนสีเขาขาวขาวเหมือนอารมณ์แบบผมขาวเลยผมว่า แต่น่ารักอ่ะสายเคียงข้างคล้ายๆแบบขยับไปเรื่อยๆอ่ะ เขาเก๋าเกมอยู่นะผมแต่แค่เขาไม่มีแรงเขาแบบขี้เกียจขี้เกียจขยับตัวก็เลยรอให้เราช่วยในน้องก็ว่าไป ก็ได้แหละก็ได้แหละโอเคอยู่ อ๋อว้าวนี่บ้านแบบพวกเราเนี่ยใช่แล้วครับ งั้นพาไปดูหน่อยว่าเป็นไงบ้างแล้วกันนะได้ครับมาผมแว้นนำเลยแล้วกันนะคือก่อนจะเดินไปน่าจะเออเดินตามมาไม่ไม่มุงโจไม่เดินตามผมอุ้ยแล้วใครมา alert ตอนนี้เนี่ยอะไรกันไม่มีบั๊กแล้ว อย่าบั๊กดีครับอย่าโอเค รีบหนีบั๊กมานะผม alert ตอนนี้เกือบช้าไปแล้วอะไรเงี้ย โอเคโอเคก็คือน่าจะ cutscene น่าจะไปต่อของมันเขาน่าจะปรับแล้วแหละให้แบบ เผื่อเราซนกันไปมันจะได้แบบต่อได้นะ โอเคนี่ไงหูแตก ฮารุฮาราเรียบร้อยครับพ่ออุ้ยสะอาดเลยนะผมในพลังของลุงโจปู่โจเนี่ยไอ้ข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวนะมองไม่ทัน โอเคมีข้อมูลกระดานอะไรมากมายรูปมงรูปแมวนะผม อืมนี่คืออะไรเนี่ยและคุณยืนอยู่บนไฮเวย์กับคนที่ระเบิดกระจายพวกคนดุดันมาก ภาพมงภาพแมวมงหมาอะไรนี้นะน่าใช่นะผม สะอาดสะอาดเลยนะโอเคจัดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงนี้มีข้อมูลนี่ไงช่วยเพื่อนขโมยข้อมูล หาอุปกรณ์กองโจรแล้วก็ Absolution นี่คือไม่รู้นะผมเป้าหมายโบสถ์รูปโบสถ์รูปสถานที่อ๋อเข้าใจนั้นจะเป็นที่ในการไอ้สี่อย่างที่เรา ถ้าเกิดทำอะไรอย่างเช่นช่วยเพื่อนก็คือข้อแรกนั้นคือไปที่ตรง kennel ช่วยแล้วในนะผมข้อสองคือข้อมูลที่เราไปหาในบ้านหัวหน้าก็หาแล้วก็ไม่รู้ต้องหาใหม่ไหมนั่นเองแต่เผื่อถ้าเกิดหาต่อคือที่นั่นนั่นใช่นะผมสามก็คือเป็นอุปกรณ์ในการเอาไว้สำหรับปล้นหรือว่าคราฟของเก็บของคือที่ไอ้ construction site ที่ก่อสร้างในหนองสุดท้าย absolution มันคือ ล้างบาปเลย <laughs> มันเป็นโบสถ์นะผมสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค แล้วก็ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์โอ้อ๋อนี่ไงต่อจอดูได้โอ้อ่ะดูดิอะไรคือคอมพิวเตอร์หรูกว่าบ้านเรา <laughs> พัดลมสามเครื่องมีต่อปลั๊กไฟแบบไฮโซมากและคุณก็เล่นเน็ตเป็นนะครับ โอ้โห ของอย่างนี้มันแบบ <laughs> บ้าน happy อ่ะ นะ โอเค โอเคทางขวาบนเขาบอกว่าอัปเดตน่าจะมีการปล่อยวันที่สามถึงสี่เมษายนอ๋อนี่ผมมาเล่นวันที่หนึ่งเมษายนพอดีนะผมด้วย ก็บอกว่าให้สร้างฐานและคุณได้ตอนนี้ยังสร้างไม่ได้เหรอ no ตอนนี้ไม่มี quest ต่อโอเคคือเรื่องสร้างยังติดขัดแค่นี้แน่นอนคือจะสร้างตัว อันไอ้กังหันลมได้แต่ว่าจะมี quest ต่อไปเรื่อยๆเป็นทีละขั้นทีละขั้นให้มาเล่นเป็นช่วงๆอ๋องั้นเองเนาะงั้นผมไปทัวร์เมืองกันได้ผมว่าน่าจะได้อยู่ผมไปทัวร์รอบนึงตอนที่ไอ้นั่นนะตอนที่ผมเล่นไอ้ตอนอัปเดตก่อนที่จะอัปเนี้ย bug fix รอบแรกแต่ผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรไง ยังไม่ดูทั่วๆแหละแต่ว่าคิดว่ามันน่าจะมีต่อแต่เนี้ยแต่ว่าแค่ ผมไม่แอบดูก่อนเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบนั่นแหละ ก <laughs> ลัวมันจะ แบบว่ารู้เกินไปไงแต่ผมคิดว่าตอนนี้มีเวลาเหลือแล้วก็ลองนิดนึงกันนะผมดูทั่วๆเมืองนิดหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะผมเห็นทางซ้ายจะมีตรงเนี้ยเป็นปั๊มน้ำมันนะผมด้วยผมเลยแวะมานิดนึงแล้วก็ไม่ได้ดูต่อนะผมวันนี้ดูทิ้งท้ายแล้วกันนะโอเคไหนก็มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปสั้นไปนะผม เนี่ยจะมีแบบว่าเป็นโชว์รูมรถ <laughs> บอกว่าไม่แน่ใจสักอย่างหนึ่งเนาะตรงเนี้ยแปลกๆดีแล้วก็เนี่ยปั๊มน้ำมันนะครับผมอ๋อ ไฮโซไฮโซ มีอันเนี่ยปั๊มน้ำมันนี่เติมน้ำมันและคุณออยเนี่ยผมน้ำมันนะคุณพลังสูงและซนมากแน่ๆนะผม <laughs> และคุณออยยี่ห้อนี้ดีแน่ๆมั่นใจได้ตรงนี้จะมีตรงที่ผมเห็นในตัวอย่างด้วยนะผมอันนี้คือโรงรถตำรวจนะผมซึ่งบางอย่างแน่ๆเนี่ยมีของขโมยปะโดนได้ปะไม่ได้โอเคตอนนี้ไม่ได้นะผมของแค่โชว์เฉย ได้เป็นที่ภารกิจบางอย่างนะผมว่าน่าใช่ชัวร์เนี่ยมีคนเนี่ยคนบักบักยืนอยู่เขาเห็นเราปะสวัสดีครับเขายืนแบบตัวทะลุไปใต้ดินนะผมเขายังไม่เห็นเราตอนนี้ โอเคแต่น่าจะมีบางอย่างแน่ๆแต่แล้วน่าจะขโมยของมาเนี่ยของแบบเครื่องมือช่างหรือว่าทำอย่างครับอย่างต้องมีที่นี่แน่ๆผมมั่นใจได้นะผมค่อนข้างชัวร์แต่คนตอนนี้ยังไม่ฟังก์ชันนะผม <laughs> ยังไม่ทำงานอู้งานอยู่นั่นเองนะผมก็ว่าไป อันนี้ประตูเปิดไม่ได้ด้วยบั๊กเต็มที่ ที่ดูไม่ไม่กว้างนะผมแต่ว่าน่าจะมีบางอย่างเล่นแน่ๆนะผมนั่นเอง โอเคออกมาดูก่อนข้างนอกน่าจะมีเนี่ยมีเป็นแบบป่าข้างนอกกับ โซนอื่นเลย <laughs> แล้วก็โอเคโซนแบบว่ารถอุ้ยอะไรเนี่ยรถขาวคืออะไรวะเนี่ย รถอันนี้ไม่มีล้อนะผมอันนี้รถขาวล้วนๆอันนี้รถแดงด้วย รถแปลกๆเป็นโมเดลแบบล้อเฮ้ยสวยนะเนี่ยผมว่าดีไซน์นี้ผมก็ชอบเลยอ่ะ หรูหราก็เดิมด้วยหรูหราก็รถจริงนะผม <laughs> ล้อโอ้ยทะลุเลยล้อขาวอ่ะล้อสดแบบว่าเหมือนกับ เป็นโครงล้อนี่นะผมซึ่งยังไม่ลงสีนะก็ดูสวยดีกับอีกแบบหนึ่งนี่นะผม โอเคแล้วก็ มีแบบเป็นต้นมงต้นไม้แล้วก็ตรงนี้จะมีสนามเด็กเล่นนะผม อันนี้ผมแวะมาดูรอบหนึ่งนะตอนที่ <laughs> นอกรอบนิดนึงเลยเนี่ยอ่าก็จะแบบว่าเป็นแบบเนี่ยมีที่ให้โดดเล่นอะไรก็ว่าไปนะผมโดดขึ้นไปตรงนี้ลอดเดี๋ยวนะขึ้นไปดีกว่า อ่าโดดขึ้นไปลอดห่วงได้นะผมไฮโซโอเคสไตล์ได้นะผมแบบอึ๊บเข้าไปไหน มีเม็ดไม้โยกไอชิงช้าอะไรนั่นเองนะผมแบบ ไฮโซนะผมแต่ว่ามันไม่ขับไม่ได้นะผม แต่งเฉยๆเนี่ยในสุดสาธารณะนั่นเองนะผมที่แบบว่าสบายๆมีขยะให้คุยเพิ่มเนี่ยเนี่ยอ๋อซ่อนโอ้ซ่อนถังขยะได้โอ้ stealth mission แน่ๆผมว่าตัวเนี้ยต้องมีบางอย่างแน่ๆเลยผมว่านะผมเลยก็เก็บหินนะ เผื่อต้องใช้งานหินเอ้าหมดแล้วเหรอก้อนเดียวนี่นะ อันเบลเลอร์ได้ก้อนเดียวคนงงเลยแถวนี้ นะแล้วก็จะมีตรงโอ้ยเดี๋ยวจะใจเย็นแล้วก็บริเวณโซนด้านไปต่ออันนี้ก็จะเป็นตรงโบสถ์เนี่ยตรงที่เราเห็นไอ้ Absolute ที่ว่าในหนมที่เราเห็นตั้งแต่ต้นเกมตั้งแต่ demo แล้วแต่ไม่เคยได้โอกาสไปนะผมวันนี้แต่แวะนึงแล้วกันนะผมให้ดูว่าพื้นที่ตรงนี้มีอะไรพิเศษบ้างหรือเปล่านั่นเองนะผมเออ มันเกี่ยวกับเรากันแน่โบสถ์เนี่ย <laughs> สงสัยมากๆเลยตั้งแต่แรกแรกเล่นโอเคทะลุผ่าน <laughs> ไอ้นั่นด้วยไอ้ตัวรั้วรั้วพวกนี้นะฮะนะผมโอเค โบสถ์ดูหรูหราสีแบบสดใสนะผมโอเค เข้าได้บอขอชำระบาปหน่อยครับผม ไม่ได้ไม่เปิดให้แล้วคุณเข้า <laughs> ว้ายแย่จังสงสัยเขาไม่ไม่เปิดรับใจเรานะผมดำกันไป <laughs> โอเครู้ผ่านอันนี้ได้ด้วยไอตัว รั้วรั้วพวกนี้ได้นะโอเค ตอนนี้ยังไม่แต่ไม่ให้เห็นข้างในว่ามีอะไรบ้างหรือไม่ก็ไม่ทำไม่เสร็จนะผมว่าแต่น่าจะมีผลในเนื้อเรื่องแหละผมว่านะผมเขาสร้างมาโมเดลไออาคารขนาดนี้แล้วนะผมอลังการงานสร้างขนาดนี้แล้วต้องมีเนื้อเรื่องแน่ๆนะผมตรงนี้ ไอโซนรอบนอกนิดนึงด้วยน่าจะเป็นแค่ ถนนทั่วไปนะผมว่าเนี่ยเหมือนจะเป็นถนนโล่งๆเลยผมจะไม่ไปแล้วกันนะผมอยู่โซนนี้พอเดี๋ยวมันจะบั๊กผมกลัวมันจะแบบว่าถึงสุดแมปแล้วมันจะ <laughs> ร่วงไปได้เหมือนกับเกมอื่นนะผมซึ่งไม่อยากเสี่ยงนะผม โอเคก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งท้ายด้วยการแบบพุ่งไปฝั่งตรงข้ามนิดนึงกันนะ แล้วก็ใช่ฝั่งตรงไอ้ตรงโซนก่อสร้างมีพื้นที่ที่ผมไม่ได้ไปนิดนึงด้วยนะผมเดี๋ยวผมเช็คดูทีนึงแล้วกันนะเผื่อจะได้สนใจแล้วกันนะผมบัดดีรถจ๋าปึ๊บ <laughs> ไม่ต้องกลัว จบไม่ต้องกลัวมันชนนะโอเคแต่คือก็มีติดบั๊กเรื่องไอ้ตัวสเก็ตนิดนึง <laughs> ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะโอเคกังหันเรานี่นะ เห็นแล้วสร้างมันได้โอ้โหหรูหรามากเลยโอเค เข้าใหม่แป๊บโอเคตอนนี้เขาซ่อมเหรอ <laughs> ซ่อมเร็วจังเลยโอเคไม่ไฟไหม้นะผมเนี่ยซ่อมแล้วเคลียร์แล้วไม่ระเบิดแล้วทัวร์ส่วนนี้แป๊บนึงนะโอเคด้านหลังนี้อ๋อเนี่ยเป็นสภาพแบบโซนก่อสร้างคือตอนแรกผมเห็นนั่นนะเห็นมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยมีพวกนักการก่อสร้างอะไรเงี้ยอยู่รอบๆข้างแต่ว่าตอนนี้จะหายหมดแล้วนะผมเพราะว่าลบอีเวนต์ไปเผื่อกันกันบั๊กของมันนะผม <laughs> เนี่ยอืมมีอาคารก่อสร้างด้านหลังด้วยคือพื้นที่ก่อสร้างนี่จะให้ฟาร์มของได้ผมว่าน่าจะแน่ๆนะผมเพราะว่ามันมีที่เยอะกว่าที่เราเล่นตอนเมื่อกี้เนี่ยที่เราเล่นไปครั้งแล้วมันค่อนข้างที่จะ ถือว่ามันยังกินที่ได้ไม่เยอะมากนะผมเป็นแบบสอนเฉยๆแหละนะผมต้องมีการฟาร์มของผมว่าผมมันค่อนข้างมั่นใจเพื่อมาคราฟอะไรบางอย่างแน่นอนตอนนี้ยังโหลดยังไม่เต็มที่แหละก็เลยเสียดายนิดนึงตรงที่แบบว่าเขาอุตส่าห์สร้างมาขนาดนี้แล้วโดดไปโดดไปโดดเย้ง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  น้องน่ารักเอ้ยล่วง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  รีบไปไหนโอเค แล้วเพลงก็แบบเนาเมาเมาเนา <laughs> น่ารักเหลือเกิน มีความเหมาะกับแรคคูนดีนะผมกวนๆนิดนึงน่ารักน่ารัก <laughs> เขาเริ่มเพลงได้ดีนะผมว่าทำเพลงได้แบบเนาเนาเนา <laughs> แต่ไม่ต้องใส่เพลงในในไอตัวเกมนี้เลยนะผมเอาเพลง original ได้อยู่ถ้าเกิดมันไม่เงียบไปนั่นเองนะครับผม โอเคสูงกว่านี้เดี๋ยวนะ <laughs> สูงกว่านี้แค่ไหนผมพยายามพูดโอเคให้แบบว่าจะได้ รอตอนไม่มีอะไรนะผมแต่มันสูงมากเลยกี่ชั้นเนี่ยโอ้โอเคตึกก่อสร้างแบบไซต์ก่อสร้างจริงๆจังแน่นอน หรูหรามากสเก็ตไม่ค่อยได้โอเคแต่ไปได้เนี่ย อาจจะแบบว่าโดดไปได้ปะโดดไปเลย ไม่เป็นไรครับผมเรามี skill เหมือนแมวเนาะ <laughs> ใช่เหรอวะ โอเคกับ checkpoint ได้อ่าเนี่ย วับไปวับมาได้แล้วเราก็น่าจะ save แล้วนะผมไม่กล้ากด save ตอนนี้นะผมแต่ หรือ save ดีวะอุ้ย นั่นเหรอวะ มันเห็นมีรถชนกันอีกแล้วหรือเปล่า <laughs> เออเอ้าผมทะลุมาใช้เลยเดียว เสียเวลาผมเนี่ยอ่ะ return ไหมนะ ช่วงช่วงซนวันนี้นะผมโอเคซนนิดหน่อยพอประมาณสวัสดีครับข้างหน้านี่เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยรถมันเป็นงั้นได้กันแน่ครับเนี่ย
นานี้
โอ้โหดูล้อครับผมหมุนรัว คุณขาคุณหยุดอย่างนี้ไม่ได้นะคะหยุดแล้วหยุดยาวๆเลยค่ะเนี่ยหลายคันกับเดี๋ยวนะ นายแล้วเหรอเนี่ยนายพระหนวดจิ๋มนายก็ด้วยนายก็เหมือนกันหนวดเดียวกันเลยนี่คันเดิมใช่ไหมเนี่ยคันแดงจำได้ <laughs> ติดเหมือนเดิมเลยขี้เกียจก็บอกดีๆก็ได้ <laughs> นะก็โอเคครับผมก็นี่ก็เป็นอัปเดตใหม่ซึ่งเอาจริงๆผมรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีอะไร <laughs> มันมันก็คือผมเล่นกับหมดแล้วของที่ผมนี่มันปล่อยมาเนี่ยผมมันเลยทำให้ว่าเก็บตกได้แค่นี้เนาะแล้วก็ บั๊กยังมีเห็นอยู่บ้างแน่นอนแต่ก็ไว้ลุ้นกันใหม่ในไออนาคตแล้วกันนะผมว่าน่าสนใจอยู่รอติดตามเรื่อยๆกันนะผม โอเคแล้วก็ให้ชัวร์ดูนี้ตรงนี้เป็นไงบ้างสภาพของ เรา <laughs> คนอื่นโอเคเขานิ่งไปเรียบร้อยนะผมบอทคือเหมือนกับโค้ดเขียนมาแค่นี้ก็คือจบนะไม่ต้องทำอะไรต่ออย่างอื่น <laughs> นั่นแหละได้อยู่ได้อยู่ผมก็ยังรออัปเดตเรื่อยๆผมว่าจะมีอัปเดตแบบว่าเนี่ยปีเดี๋ยวนะรถขยับแล้วขยับแล้วครับผมสุดยอดไปเลยครับผมโอ้ รถไปแล้วรถไปแล้วไปเป็นคู่เลยครับโอเคไฮโซมาก นี่ก็คือเกม Wanted Raccoon นะครับผมที่สุดยอดแห่งความหฤหันไม่น่าเชื่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไปต่อเดี๋ยวหยุดทำไมเนี่ยไปต่อกันอะไร ไปก็ไปก่อน อืมก็อุตส่าห์ไปได้นะเออนั่นแหละไปไปนิดเดียวกำลังไปไปเลยเออนั่นแหละลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมนั่นแหละเออไหลไปครับผมไหลไปขวางจราจรอันนี้ evergreen นะตอนนี้ evergreen มากๆเลยนี่ไง ขวางการจราจร ไปแล้วโอ้โหตรงนี้มีไฟจราจรสีเขียวด้วยเขียวเลยเหรอ เขียวรถแน่นอนโอเคเนี่ยสวัสดีครับผมเอ๊ะชนทำไมครับเนี่ย ใจร้ายโหดร้ายเอ๊ะโดนดันไปเรียบร้อยและคุณสไลด์เนี่ยโอเคถ้าสไลด์ไปสู่เมืองใหญ่โอ้ยตกใจ ปล่อยแล้วคุณไปก่อนปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป น่ากลัวแต่โอเคไปต่อไม่ได้ตอนนี้ผมติดแล้วอะ no โอเคตรงนี้เป็นโซนเมืองใหญ่อ๋อ ผมจะไม่เคยเห็นในในตัวอย่างนะผมด้วย มันจะมีเล่นจริงไหมหรือว่ามันแค่เป็นแบบ background ด้านนอกว่ามันโซนนอกอื่นแล้วที่ไม่ใช่โซนหลักนะผมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คือ รถเอเวอร์กรีนของเรานี่ก็ <laughs> รถตัวขวางเนี่ยตัวขวางขวางถนนตอนนี้มีขวางไอ้นี่นะอ๋อ นั่นแหละรถมันไฮโซมากเหลือเกินนะผม นั่นแหละเกมดีนะโอเคเกมนี้ <laughs> Wanted Raccoon ก็ซื้อมาสนับสนุนผู้พัฒนาเกมได้นะอุ้ยอะไร ตกใจไอ้นั่นนึกว่าตัวอะไรโผล่มาเป็นล้อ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  นั่นเองนะโอเคก็นั่นแหละครับผมขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แค่นี้แหละเดี๋ยวขายไม่ออกเพราะมันบั๊กเกินไปนะผม